อย่างเลยอะน้อง ถ้ามีอีกกูจะเป็นลมแล้ว ครบแล้วไหม
คนหลวงหน้านะครับมันใจพอถึงเวลาแข้งแล้วมันระมักนะครับ ข้อความเรา
นะ ผู้บรรยายเขี้ยวมันต้องผอมแล้ว
เอาตามมันก่อนพี่ เอาแต่ในสนามเนาะ
ตอนนี้ครบ24 คันแล้ว ครบแล้ว ตอนนี้ครบ
8 รอบสนามครับเตรียมตัว อย่าดับกระต้านะครับแล่ตรงเตะป๊อกนะครับ
อะไรเพราะว่าตอนที่พี่ป๊อกตีโทษมันเขามีวิดีโอถ่ายไว้นะคะเป็นบอกได้นะคะอ่ะตอนนี้ครบแล้วอุ้ยโทษค่ะ โอเคกติกาตามนั้นค่ะนักแข่งที่น่ารักทุกคน